สวัสดีครับ ผมจันโทโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ผมมาติดตั้ง โซล่าเซลล์นะครับ ให้คุณพ่อ คุณพ่อยังครับผมผมคุณพ่อครับ
ผมขอเคียนครับ
คุณพ่อเคนเนาะ
ครับ
ครับ คุณพ่อเคนครับสวัสดีครับพ่อครับ ครับมื้อนี้ผมจันโทโซล่าเซลล์ มาติดตั้งชุดสูบน้ำให้พ่อเคน ครับผมอยู่อยู่อยู่บ้านใดก่อนพ่อ
บ้านป่าเป้าครับ
บ้านป่าเป้า
ครับหมู่ที่แปด
หมู่ที่เท่าไหร่ก่อน
หมู่ที่แปดครับ
หมู่ที่แปด
ตำบลดงเย็น
ตำบลดงเย็น
อำเภอบ้านดุง
อำเภอบ้านดุง
จังหวัดอุดรธานี
อุดรธานีเนาะ
ครับ
ครับติดตามจันโทโซลาเซลล์มาโดนแล้วบ่พ่อ
มาหลายปีแล้ว
ครับผม
จนว่าได้ไปหาเยอะหมองเก่าพุ่นละ
<laughs> จนได้ไปนำหาหมดแล้วติ
จะได้ไปน้ำหา
ครับผมอยาก
ออกจากสว่างไปแปดกิโลพุ่นเนาะ
ไปบ้านทงประกัดเนาะ
ครับตรงวัดครับ
อยากได้ชุดสูบน้ำมาพ่อ
ครับ
มื้อนี้ก็สมใจมักแล้ว
ครับผม
มันอยู่กลางโคกกลางป่าเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ถือว่าอยู่อยู่สูงเติบอยู่ได้เนาะ
สูงสูงครับสูงนี่สูงสุดๆเลย
พื้นที่นี่นี่ เป็นเป็นหน้าโคกมันต่อไป
หน้าโต
ครับผมโคกหินแห่ที่เขาเอิ้น
ครับผมเนี่ย
ครับ โคกหินแห่บัดนี้อีพ่ออยากเฮ็ดเกษตร
ครับ
เฮาสิปลูกหยังแหน่ก็พ่อ
มาอยากได้หมักที่ลานเนี่ย
อ๋อปลูกมักซีดา ปัญหาหลักของเฮาก็คือมันขาดน้ำ
ขาน้ำ
บัดนี้ก็เลยให้บ่อบาดาลนี่มาเจาะ
ครับ
เจาะเรียบร้อยแล้วจันโทก็มามาสูบ ติดตั้งชุดจักแผงพ่อเนี่ย
สามครับ
ชุดสามแผงเลย
ครับ
ครับผม พร้อมด้วยขาตั้งแบบปรับได้
เอาได้
เออ
โอ้ดีดี
<laughs> อีพ่อเห็นน้ำเราเป็นจังไดครับพ่อ
ดีใจครับดีใจ
ดีใจเนาะครับผมถ้าไหลจังสี่อีพ่อว่าเบิดมือเบิดเว้นก็ถือว่า
บ่มีปัญหา
มีปัญหาเนาะ
ครับ
ถึงมันเป็นบ่อไม้น้ำ
ครับมันถึงว่าไม่
ถึงอยู่โคกอยู่สูงน้ำแน่
หูน้ำบ่ทันสะดวก
หูน้ำบ่ทันสะดวกเนาะนะครับผม ก็เห็นจันโทมาติดตั้งเป็นจังไดนะครับพ่อ
โอ้ดีใจอะเนาะ
ครับผม
ย่านเจ้าสัวอยู่
ครับ <laughs> เห็นจันโทมามาทั้งครอบครัวเลย
ครับ
ครับผมจันโทเฮ็ดให้
เด้อผู้ใดอยากได้
ครับ
<coughs> ติดต่อเลย
ครับ หรือมาเบิ่งน้ำมีพอเคียนกันเลยเนาะ
มาเบิ่ง มาเบิ่งของผมก็ได้ครับ
ครับ อยู่บ้านป้าเป้านี่เนาะ
บ้านป้าเป้าครับ
ครับผมพี่น้องแถวนี้ห้าเพิ่นอยากได้กะ
ครับเพื่อน
ครับผม เชิญชวนให้พี่น้องเนี่ยมาเฮ็ดเกษตร
มันเป็นปัจจัยสำคัญอีหลี
ครับผม
น้ำนี่
ครับ
มันบ่แม่นตั้งแต่ ทำกินทำใส่ทำพืชผักอหย่างต่างๆ
ครับ
ต้องการน้ำหมด
ครับผม
อันนี้เกษตรต้องหาน้ำซะก่อน
ครับผม โอเค อันนี้คือพลังงานจากแสงแดดเนาะ
ครับไม่ได้ใส่เสียเทียเดียวครับ
เออเสียเทียเดียว
ไม่ได้ ไม่ได้เสียค่าฟืนค่าไฟอีก
ครับผมบ่ได้เสียค่าฟืนค่าไฟยาก
ลงทุนเทียเดียวหลายแน่แต่ก็คือว่าที่คุ้ม
ครับ ครับผม พลังงานฟรีจากแสงแดด
ครับ
ครับผมสำหรับมื้อนี้จันโทก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อที่ใส่บริการครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับครับ สวัสดีครับ